สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเวก้า บอย วันนี้เราไปหาอะไรดังๆให้หนวกหูป้าข้างบ้านเล่นกันดีกว่าไปไหมครับ ไปไหมครับ ไปไหม ไปกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค ไป
แต่แดดนี่ไม่ไหวเหมือนกันครับแดดร้อนมาก10 ล้อเยอะด้วย ถึงแล้ว เป็นไงครับมีแต่รถ แรงๆทั้งนั้นน่ะ นี่ตัวแรง เดี๋ยวไปดู LS สีแดงก่อน แต่งมาสวยแน่นอนคันนี้ LS สีแดงครับ วัยรุ่น 90 ต้องมีนะ สมัยก่อนนี่ แสบหูไปเลยนี่น้องเหลืองน้องเหลือง เอาน้องเหลืองกลับบ้านดีกว่ามั้ง ดีไหม นี่พระเอกเลยวันนี้ ท่อน้องโพนี่ด้วยลายลุง ละลอ ขวัญใจสายตรวจครับ
มีกล่องไหมกล่องอยู่ครบไหมผมเข้าใจว่าถ้าเป็นตัวใหม่ ต้องเอาตัวนี้มันตัวนี้กล่องหมดเลยฝาเครื่องแบบเนี้ย
เดี๋ยวเราน้องเหลืองกลับบ้านกันดีกว่า นะ
ก็ดิกูจะให้มึงซื้อจุกยังไง
ไปลุยกันดีกว่าวัยรุ่น ไป สรุปเราก็ได้น้องเหลืองมานะเพื่อนๆแล้วก็ เดี๋ยวเราไปลองขับน้องเหลืองเล่นกันดีกว่าว่าเครื่องมันจะเป็นยังไงโอเคไหม ฝากวัยรุ่นนะครับกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปใหม่ขึ้นมายังไงก็ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบายวัยรุ่น